สวัสดีครับ พบกับบิ๊กอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวพิเศษพิเศษที่เผอิญไปเจอสินค้าชนิดหนึ่งมาเนี่ยบิ๊กมองว่ามันแบบ Amazing มากนะฮะ คือมันเป็นแก้วอย่างหนึ่งที่ไอ้แก้วตัวนี้เนี่ย เราสามารถนำมันอะมาทำให้น้ำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะให้มันเป็น slurpee เหมือนในเซเว่นอะทำได้หมดเลยด้วยเจ้าแก้วตัวนี้ ไอ้แก้วตัวนี้เนี่ยก็คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยฮะที่บิ๊กวางไว้อยู่ที่บนโต๊ะนะครับ ชื่อมันคือ Frozen Magic Frozen Magic แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า เออ มันน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับน้ำแข็ง เหมือนเจ้าหญิง Frozen ที่เราเคยดูกัน รูปร่างกล่องมันก็เป็นแบบนี้ มีทั้งหมด เอ่อ สี่สีนะครับ เหลืองเขียว ฟ้า ชมพู มีให้เลือกสี่สี แพ็กเกจสวยหรู ในหนึ่งกล่องก็ประกอบไปด้วย คู่มือ แล้วก็ตัวแก้ว ตัวแก้วก็ประกอบไปด้วย ชั้นต่างๆนะฮะ อันประกอบไปด้วยฝาชั้นนอก หลอด สามารถทำเป็นที่ตักได้ด้วยเหมือน slurpee เลยว่างั้นเถอะ ฝาชั้นที่สองนะครับ และแก้วชั้นในจะเห็นว่ามันเป็นน้ำน้ำ เห็นไหมฮะ เป็นน้ำน้ำเลย แล้วก็แก้วชั้นนอก ตัวนี้จะเป็นซิลิโคน นิ่มๆ เราบีบได้นะครับ ขั้นตอนวิธีที่เราจะทำก็คือ ก่อนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าให้นำไอ้แก้วชั้นเนี้ย แก้วที่เป็นเจลนะฮะ ไปแช่เย็น แช่เย็น เขาบอกว่าสัก สองสาม ชั่วโมง แต่เป็นบิ๊กนะครับ ที่บิ๊กลองมา บิ๊กแช่ทั้งวันเลย แช่เรียกว่าแข็งแน่นอน ออกมานี่คือเป๊ะ ไม่มีผิดพลาดแน่นอน บิ๊กก็เอาแก้วเนี่ยไปแช่ไว้ ขั้นตอนของเขาคือบอกว่าให้เอาแก้วด้านในไปแช่เย็นไว้ เราก็เอาแก้วไปแช่เย็น เราก็เลือกน้ำมาชนิดหนึ่งนะครับ น้ำอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆพี่ๆอยากให้มันเป็น slurpee ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ น้ำเปล่า น้ำอัดลม หรือแม้กระทั่ง beer ก็สามารถเอามาทำเป็น beer วุ้นได้ วันนี้บิ๊กมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าไอ้แก้วเนี่ยมันจะทำเป็น slurpee ได้จริงไหม ลองดูกันเลยดีกว่า บิ๊กมีแก้วใบหนึ่งที่แช่ไว้แล้วนี่เองนะครับ แก้วใบนี้เนี่ยบิ๊กแช่ข้ามคืนไว้แล้ว วันนี้บิ๊กจะทำน้ำผลไม้ทิปโก้ ซึ่งไม่รู้จะเอาน้ำอะไรมารีวิวให้ดู ก็เอาเป็นน้ำผลไม้แล้วกัน น่าจะง่ายสุดนะครับ เป็นน้ำผลไม้ใหม่ที่ยังไม่เคยกินนะครับ ในแก้วเนี่ยไม่มีอะไรเลย เห็นปะฮะ โล่งๆ ไม่มีอะไรยังไม่ได้ทำอะไร น้ำผลไม้ก็ดื่มได้ อร่อยจุง วันนี้เราเอาน้ำผลไม้เนี่ยฮะ มาทำ slurpee ให้เพื่อนๆดู ดูนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำเนื้อเนื้อ อ่ะ ใส่เข้าไปพอประมาณ ปิดฝา ปิดแน่นๆ ถามว่าใส่แล้วไปไงต่อครับ เราว่างๆเราดูทีวี เราก็บีบไป ขยำมันไป จำได้ไหมฮะ ทีแรกที่บิ๊กบอกว่าไอ้ถ้วยชั้นนอกเนี่ย มันสามารถที่จะ เอ่อ บีบได้เพราะมันเป็นซิลิโคนนิ่มๆ ใช่ไหมฮะ เราก็บีบไป แล้วก็ดูทีวีไปเพลินๆ ไม่ได้คิดอะไรก็ดูไป สนุกสนุก มาดูอีกที อุ๊ยตาย มันเป็น Slurpee แล้วครับ ถามว่ามันเป็น slurpee ไง เดี๋ยวบิ๊กให้เพื่อนๆดู เอาเนียนๆเลยนะ แบบ แบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยนะ ใช้เวลาหนึ่งครั้งเนี่ยประมาณสัก น่าจะสักสองนาทีในการขยำขยำมันเนี่ยฮะ จริงๆคือ จริงๆคือไม่ถึงสองนาทีก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะเอา เอา เอาวุ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะ หรือบางคนอยากได้แบบกึ่งวุ้นกึ่งน้ำ หรือบางคนอยากได้แบบเป็นวุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเลย แต่ทีเด็ดคืออะไรรู้ไหมฮะ ไอ้แก้วตัวนี้เนี่ย คือปกติเรากิน Slurpee เนี่ย เราจะเห็นว่าใน slurpee ในเซเว่นเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบเกล็ดเกล็ดน้ำแข็งให้เรารู้สึกนิดหนึ่งว่าเออมันเป็นเกล็ดเล็กๆ แต่ไอ้ไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้แก้วเทพอันนี้นะฮะ ไอ้ Frozen Magic เนี่ยฮะ พอเราทำออกมาแล้วนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นวุ้นแบบวุ้นจริงๆอ่ะ วุ้นแบบนิ่มๆอ่ะ นิ่มๆนุ่มๆอ่ะ เนี่ย ผม ผมว่าผมให้พี่ๆดูดีกว่าครับว่า ว่าไอ้วุ้นที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหมฮะ เห็นปะ เห็นวุ้นปะ โอ้โห เมื่อกี้มันยังเป็นน้ำอยู่เลย จำได้ปะ เห็นไหมฮะ ชัดๆเลย เห็นไหมครับ จะเห็นว่าไอ้วุ้นอันนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราตักขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมฮะ มันยังเป็นกึ่งน้ำกึ่งวุ้น เพราะวิกบีบอยู่แป๊บเดียวนะครับ ถ้าเราแบบตักมาเลยเนี่ย เราจะเห็นว่า มันเป็นกึ่งกึ่งน้ำแข็งกึ่งกึ่งน้ำ เดี๋ยววิกจะลองกินให้ดูครับ โคตรอร่อยเลยอ่ะ จริงๆ ไม่ได้แบบมโนไปเองหรืออะไรไปเอง คือมันชื่นใจตรงที่ว่า มัน มันเป็นวุ้นอ่ะ มันไม่ได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งเหมือน เหมือน เหมือน slurpee ในเซเว่น พวกพี่ๆนึกออกไหมครับ มันเป็นวุ้นนิ่มๆ ซึ่งแบบพอเราใส่ปากไปปั๊บ มันละลายเลย ต้องบอกอย่างนั้นว่ามันละลายกันเลยทีเดียวเชียว คือ คือถ้าอารมณ์ว่าเนี่ยถ้าบีบต่ออีกหน่อยมันก็ยังได้อยู่ นึกออกไหมฮะ เนี่ยเนี่ยผมให้ดูเลย คือผมผมเอาเร็วฮะ เรารีวิวเอาเร็วเราก็เลยอ่ะเอาบีบแป๊บเดียวก็กันอะไรเงี้ย คือเรียกว่า ดูทีวีไป กินไอ้นี่ไปออกมาจากข้างนอกแบบร้อนๆ นั่งบีบสักสองนาที ได้ slurpee มากินแบบนี้ มันใช่ที่สุด ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันเป็นแก้ววิเศษที่ผมดูแล้วมันมันมันน่าจะเหมาะกับหลายๆคนหลายๆบ้านที่คิดว่าชอบทำอะไรที่มันเป็นขนมกินกันในบ้านอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย แนะนำฮะ bigshopmbk ขายทุกอย่างที่ได้ตังค์เหมือนเดิมครับ สนใจสั่งซื้อที่บิ๊กได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า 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 โทรมาเลยครับ หนึ่งชุดเนี่ย ทำได้ครั้งหนึ่งก็ก็เรียกว่ากินสองคนได้อะฮะ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ บอกไว้เลยนำเข้ามาเอง ซึ่งหายากมาก เมืองนอกฝากญาติไปซื้อฝากไม่ได้เลย ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน ผมมีตอนนี้ซื้อได้เลย โทรมานะ แล้วเรามา slurpee กัน
อืม